จะนำเสนอวิธีการเกี่ยวกับ ผู้ที่จะส่งงานลงขายที่ Canva นะทุกคนนะ สำหรับ Canva นั้นนะคะ ถ้าใครติดตามคลิปนะที่เกี่ยวกับคอร์สฟรี Canva นะจะทราบว่า Canva เนี่ยสามารถทำเงินให้กับเราได้ด้วยนะคะแล้วล่าสุดนะคะ Canva เนี่ย เขาสามารถที่จะโอนเงินจาก Canva เข้าสู่บัญชี ที่ธนาคารไทยของเราได้เลยนะคะทุกคน ณ ตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สมัครไว้แล้ว แล้วยังส่งผลงานไม่ได้ อัปเดตณปัจจุบันล่าสุดนะคะ สามารถส่งผลงานได้แล้วนะ โดยการที่คุณล็อกอินเข้าระบบ canva.com นะ เมื่อ คุณใส่รหัสของคุณเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ คุณก็จะเจอโปรไฟล์ที่เป็นตัวคุณ แล้วก็ตามด้วยชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์แรกของคุณนี่เนาะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ คู่กันนะ เสร็จแล้วเนี่ยมุมซ้ายมือนะคะทุกคนก็จะมี คำว่า Element Creator นะคะ ก็คือสำหรับบุคคลที่สมัคร Contributor ไว้เนาะหรือสมัครขายงาน Element หรือเป็น Creator เนี่ยนะ ถ้าเขาอนุมัติคุณนะคะ คุณก็จะมี ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่เป็นเหมือนหน้าตาเหมือน Market นี้นะคะ เดี๋ยวพี่นกจะขยาย ให้นะคะ นี่ ขยายให้ใหญ่ๆเลยก็คือปุ่มนี้นะคะ Element Creator นะ ถ้าคุณกดเข้าไป คุณสามารถส่งผลงานได้นะคะทุกคน ผลงานที่คุณจะส่งเข้าไปได้แก่ไฟล์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ไฟล์ภาพปกติ JPG PNG SVG EPS CSV MOV หรือ MP4 นั่นเองนะทุกคน ถ้าคุณจะส่งไฟล์คุณก็ select ไฟล์ตรงนี้นะ เข้าทีละไฟล์ ถ้าเป็นด้านนี้เนี่ยส่งทีละไฟล์นะ แต่ถ้าเป็นด้านเนี้ยคือส่งเป็น collection นะทุกคน ก็จะมีอัปโหลด collection ได้สูงสุดคือ 100 item ก็คือ 100 ภาพ นั่นเองนะคะ ต่อ 1 collection นะคะทุกคน โอเค เราลองไปส่งกันดูไหมselect ไฟล์ รอดูนะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด เราก็จะทำงานไว้ตรงนี้นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลุดลงมาก่อนลุดลงมาก่อน นี่ งานที่พี่นกจะส่ง นะคะทุกคน โอเค แล้วก็แอบไว้นี่ก่อนนะคะ แล้วเราก็กดขึ้นมา โอเค ทีนี้เราก็จะมาส่งงานนะ แล้วก็เปิดที่โฟลเดอร์ของเรานะ คุณเก็บงานคุณไว้ตรงไหน คุณเปิดไปที่ตรงนั้นนะคะ จะเป็นได้ C ได้ D แล้วแต่นะ เสร็จแล้วเนี่ย พี่นกก็จะลองส่งผลงาน ดูนะทุกคน ก็จะประมาณ คือจะส่งเป็นไฟล์ที่แบบเป็นไฟล์ภาพมือปกตินี่แหละ แบบนี้นะคะ พี่นกก็กด Ctrl นะ เพราะว่าพี่นกจะเลือกเอาทีละ ไฟล์ 1 2 3 4 5 6 7 7รูปแล้วเราก็ลากลงมาเลย ลงมาตรงนี้ มาใส่ select file ทุกอย่างก็มาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พี่นกก็จะฟัง keyword แบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนนะ ก็ นี้เป็นของขวัญใช่ไหม ก็ step เดิมนะที่เรา เคยเรียนกันในคอร์สฟรี เราก็จะไปที่ภาษาไทย เราก็จะพิมพ์ไปเลยนะคะทุกคน คอนเซปต์คือกล่อง ของขวัญ สีแดง มานี้นะคะ Canva เนี่ยเขาไม่ได้เอาแบบ title ใช่ไหมเขาไม่ได้เอาแบบยาวมากนะคะทุกคน ไม่เหมือนค่ายอื่นนะ ก็ ชื่อ ผู้สร้างผลงานคือ artist ก็คือชื่อศิลปินนะอันนี้ก็จะเป็น keyword สูงสุดได้แค่ 20 หลักการหา keyword ใช่ไหมเราก็เอา title คัดลอกมาแล้วเราก็ไปที่ Microsoft Keyword นะทุกคน นี่คือหน้าที่จะทำให้คุณ มีชีวิตที่ง่ายขึ้นในการ หา keyword เสร็จแล้วคุณก็วาง กล่องของขวัญที่เป็นสีแดงนี่ลงไปแล้วก็ระบบก็จะ search หาให้เรานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะกล่องสีแดงก็มาปรากฏเต็มไปหมดเลย คุณก็เลือกเอาละกันว่าคุณจะเอาแบบไหนนะคะ พี่นกก็จะกดตึ้งตึ้งทั้งหมด 20 คำนะคะคุณ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเค แล้วอันนี้ก็จะได้แบบ เลือกเนี่ยคุณก็เลือกไป มีการใช้สูงสุด กี่คำคุณก็เลือกไป Isolate เราไม่มีผ่าน นี้นะคะ ได้กี่คำละ ได้ทั้งหมด กี่คำ 17 18 19 20 โอเค เมื่อคุณนำศัพท์มาด้านล่างเนี่ยจะเป็น 20 คำแล้วนะ คุณก็ copy to clipboard copy เลย เสร็จแล้วคุณไปที่ Canva ของคุณเหมือนเดิม แล้วก็มาวาง keyword ตรงนี้เลย วางไป เสร็จแล้วก็ตรงนี้เราก็มีละเห็นไหม20 คำ แล้วก็เติม title เรียบร้อย ชื่อผู้สร้างผลงานเรียบร้อยนะคะ คุณก็กด continue นี่ ทีนี้หน้านี้เขาจะถามว่าฟรีหรือเปล่า ห้ามกดฟรีนะ ถ้าฟรีก็จะหน้าแบบนี้นะ คุณก็กด Pro เหมือนเดิม ก็คือถ้าใครไม่มี Pro นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดคำว่าอะไร แต่ว่าห้ามกดฟรีแล้วกัน คุณก็ติ๊กถูกนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าคุณสร้างคอนเทนต์เนี่ยเป็นของคุณใช่ไหม มันเป็น มีการทำผลงานมาเองใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็ ส่งกดส่ง ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้โห เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ คือ เมื่อกี้เราทำพลาดนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราจะส่งทีละใบเนี่ย ก็ให้เรากดเข้าไปทีละใบ แต่เมื่อกี้พี่นก submit ทั้งหมด7ใบเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วพี่นกต้องฝัง keyword ก่อนไง โอเคนะคะ เมื่อเราส่งเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมสมมุติว่าพี่นกฝัง keyword ทั้งหมด7ใบใช่ไหมปุ๊บ เราก็มาดูที่ My Item เราตรงนี้นะคะทุกคน กดเข้าไป ว่าผลงานเราจะมาอย่างนี่ ก็คือรอละ รอมาละเมื่อกี้เราส่งแค่ภาพนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้แบบระบบเขามาเสียเวลาในการตรวจของเราใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้เรา ทำผิดพลาดไปใช่ไหมคะ เราก็จะ มันลบไม่ได้ด้วยสิทุกคน ระบบใหม่นี้ไม่ให้ลบแล้วนะคะทุกคน นี่ ลบไม่ได้เลย เราไม่ได้ฝัง โอเค ถ้าเกิดว่าเขากดเขาผ่านแล้วใช่ไหม สมมุติว่าเขาผ่านแล้วเนาะ เราสามารถแก้ไขตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือ ถ้ากดปิดตาเนี่ยก็คือ unpublish ก็คือไม่ให้เห็น แต่ถ้าตรงนี้ก็คือเขาให้เราเห็นในแบบสาธารณะอยู่นะคะ นี่ ให้มีเลือกแค่นี้เองโอเค ถ้าเกิดว่าเขาให้ผ่าน ลูกค้าก็มาหาเรายากลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าตะกี้เนี่ยพี่นกอะ ไม่ได้ฟัง keyword ใช่ไหมล่ะ เอางี้เราก็จะลองส่งใหม่ โดยการเลือกรูปเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ7ใบลงมาเหมือนเดิม อย่างตัวเนี้ยแล้วก็ remove นี่ก็ แบบนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ไปที่ว่า ไปดูสิคำศัพท์จะได้ไหมเนาะ ทีนี้เราก็มาลบคำออกนะคะทุกคน เวลาทำงานเราก็ทำแบบนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะซองแดงมาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะนี่นี่นี่ ซองสีแดงเราเอาหมดเลยนะ นี่ นี่ เลือกให้หมดเลยค่ะ นี่ ซองสีแดงแบบไม่มีตัวหนังสืออะไรนะโอเค เมื่อเราเลือกซองสีแดงเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปติ๊กที่25คำ เราก็ copy มาเลย แล้วเราก็ไปที่ converter ของเราซึ่ง2คำนี้มันจะเหมือนกันไง แล้วก็ ออกมาก่อน แล้วก็ไปใส่ keyword ใส่ keyword เสร็จแล้วเราก็ ติ๊กตรงนี้ออกให้ติ๊กให้เหมือนตรงนี้แล้วก็ใส่ keyword อาจจะเร็วไปเนาะ นี่ไงถ้าเราติ๊กตรงนี้เสร็จ แล้วเราก็คืนค่าให้เป็นปกติแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีม่วง แล้วเราก็ใส่ keyword ซองแดงซองแดง ซองแดงถือว่าเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ จะใส่ title ทองแดงนะคะ ซองสีแดงนะคะทุกคน เราก็ใส่ title เข้าไป ภาพนี้นะ ใส่ชื่อเรา โอเค เพียงเท่านี้เพียงเท่านี้ เข้าไปใหม่เห็นไหมเรียบร้อยละ ออกมา เสร็จแล้วมาตัวนี้ แล้วก็ใส่ไตเติล วาง เสร็จแล้วก็ใส่ ชื่อเรา จริงๆถ้าเราฝังไว้มันก็จะง่ายเนาะฝังไว้ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยโอเค ปึ๊บปึ๊บ เราขอ remove แล้วกัน เราจะส่งเฉพาะซองแดงแล้วกันโอเค remove ก่อนลบทิ้งลบทิ้ง โอเคซองแดงก็จะ select all 2อันนี้ โอเคทุกอย่างก็มาละคำศัพท์โน่นนี่นั่นเราก็กด เสร็จแล้วเราก็ฉันเป็นผู้ออกแบบผลงานเพียงผู้เดียว ห้ามกดฟรีนะเสร็จแล้วเราก็ submit เห็นไหมภาพมันซ้ำกันละ ภาพมันซ้ำกันละทุกคน คือมันถูกส่งไปในระบบแล้วอะ เนี่ย เขาไม่ให้เราละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ง่ายๆแล้วก็ remove ออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาที่ my item เหมือนเดิมอ่ะ ได้แค่เนี้ย เราก็รอละกัน นี่ฟังแค่คำเดียว เราก็รอละกันเนาะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับการสาธิตแล้วก็มีข้อผิดพลาดให้ด้วย แล้วก็เทสจากข้อผิดพลาดมาแก้ไขให้เห็นเลย ก็หวังว่า น้องที่เป็น contributor หรือ creator นะ ที่จะส่งไฟล์ภาพขายก็สามารถส่งได้ในรูปแบบ collection ก็ได้หรือในรูปแบบที่จะเป็นไฟล์เดี่ยวๆก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็รอตรวจส่วนอันนี้ก็คือ reject เขาก็จะบอกเลยนะ reject นะคะทุกคนเนี่ย reject reject อันนี้ผ่าน อันนี้ approve นี่คือผ่านผ่านผ่านแล้วก็ถ้าผ่านเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนทุกคนก็แค่รอขายนะ โอเคณจุดนี้นะคะพี่นกก็ อยากให้คุณไปตาม ของอาจารย์จรนะคะเป็นอาจารย์ของพี่นกเองเนาะที่เขามีกลุ่ม Canva Startup นะคะทุกคนในเรื่องของการเงินที่เราจะเข้าไปผูกบัญชีคือผูกยังไงเนี่ย พี่นกสมัครมาตั้งนานแล้วแล้วทุกวันนี้ข้อมูลมันได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว คลิปเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล ถ้าเกี่ยวกับการเงินหรือการกรอกภาษีเนี่ยให้คุณอัปเดตใน รุ่นพี่นะคะหรือของอาจารย์ที่เขาพูดคุยในเรื่อง Canva บ่อยๆละกันเนาะ เพราะว่าเขาจะมาอัปเดตให้คุณได้ทันเวลานะสำหรับ ในของพี่นกเนี่ยมันคือเก่าละ เพราะมันสมัครมาหลายปีแล้วเนาะ โอเคนะคะทุกคน ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่ดีในวันปีใหม่ใกล้จะถึงนี้นะคะ แล้วขอให้ทุกคนตั้งเป้าหมาย ปีหน้าให้ชัดเจน แล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยกับ Canva กันต่อไปนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอลาคุณไปก่อนนะคะ